กูรูมะกันเตือน สหรัฐจ่อใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์โจมตีอิหร่าน เยเมน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ตอนนี้นะคะ เรื่องร้อน ฮือฮาเอาละสิ ประเทศคนดีสีอเมริกา ประธานาธิบดีทรัมป์ ออกมาประกาศชัดนะคะ ว่าจะทิ้งระเบิดใส่อิหร่าน หากพวกเขาไม่ยอมเจรจากับวอชิงตัน เกี่ยวกับการยุติโครงการนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีอิหร่านเพิ่งปฏิเสธเจรจาโดยตรงกับวอชิงตันนะคะ แต่เปิดทางเจรจาอ้อมไว้ เมื่อหลายวันก่อนยืนยัน เพราะอ้างสหรัฐมีแต่คำโกหก พวกเขาจะเรียกร้องไม่หยุดไม่พอ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการฝ่ายเดียว และไม่เคยปฏิบัติการตามคำสัญญาเลย แม้แต่ข้อเดียว อิหร่านจะไม่คุย ท่ามกลางการกดดันและข่มขู่คุกคาม ประธานาธิบดีทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อ เอ็น เอ็ม ซี News บอกว่า หากอิหร่านไม่ยอมทำข้อตกลงกับเรา ก็จะมีการทิ้งระเบิดเกิดขึ้น ทำให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะว่าจะมีการทิ้งระเบิดแบบที่ทรัมป์เคยทำมาก่อนแล้ว มันจะเกิดขึ้นจริงถ้าพวกเขาไม่ยอมทำข้อตกลงกับเรา หลังจากนั้นผมจะรีดภาษีเล่นงานพวกเขา แบบเดียวกับที่ผมเคยทำเมื่อสี่ปีก่อน สี่ปีก่อนนอกจากรีดภาษีแล้ว ปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละค่ะ ทรัมป์สังหารนายพลคุดของอิหร่าน นายพลโซไลมานี หนี้เลือดนั้นยังไม่ได้ชดใช้ อิหร่านสัญญาว่าจะดำเนินการทางกฎหมาย แต่ไม่เห็นความคืบหน้านะคะ เพราะว่าส่งเรื่องไปศาลโลกก็เงียบงันมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้สหรัฐใช้อันนี้แหละ มาอ้างว่าอิหร่านหมายหัวจะลอบสังหารทรัมป์ตลอดเวลา ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ย ทรัมป์คงรู้ว่าที่ตัวเองรอดการลอบสังหารที่ผ่านมา สองสาม ครั้งเนี่ย อิหร่านหรือเปล่า ไม่งั้นทรัมป์จะเปิดศึกกับ Deep State ในสายตาของเขาทำไม ผู้นำสูงสุดของอิหร่านเตือนว่าจะมีการตอบโต้อย่างรุนแรง ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐโจมตีอิหร่าน ทรัมป์ขู่เพื่อสร้างแรงกดดันให้อิหร่านทำตามที่ตัวเองต้องการ ด้านกูรูชื่อดังของสหรัฐนะคะ สกอตต์ ริตเตอร์ และแม็กเกรเกอร์ นี่เป็นนายทหารเก่า ทำงาน ซี ไอ เอ เก่าทั้งคู่ ออกมาเตือนว่าหากอิหร่านไม่ยอมร่วมโต๊ะเจรจากับสหรัฐมีความเป็นไปได้ ที่สหรัฐจะใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์โจมตีอิหร่าน พร้อมๆกับเยเมน มีรายงานการเคลื่อนไหวของสหรัฐนะคะ ส่งบินทิ้งระเบิดล่องหน บี สอง ที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ด้วย ได้เข้าประจำการที่ฐานทัพลับเกาะดิเอโกกาเซีย มหาสมุทรอินเดีย พร้อมลุยศึกแล้ว รอคำสั่งประธานาธิบดีเท่านั้น การโจมตีเยเมนอย่างต่อเนื่องนี่ดำเนินมากว่าสัปดาห์แล้วนะคะ เอาเยเมนยังไม่อยู่ สหรัฐไม่สามารถยกพลขึ้นบกที่เยเมนได้ แม้ว่าสั่งเรือบรรทุกเครื่องบินวินสัน ลำที่สองแล้ว เข้ามาช่วยทรูแมนที่ทะเลแดง ยังไม่ปรากฏตัวค่ะ ปล่อยเยเมนซัดกับทรูแมนทุกวัน และกองเรือพิฆาตของสหรัฐก็เผชิญหน้ากับเยเมน บางวันเห็นบอกว่าสู้กันเป็นหลายชั่วโมง ดุเดือดนะคะ แต่ยังยกพลขึ้นบกไม่ได้ เพราะว่า เออ ทั้ง ยู เอ อี กับซาอุดิอาระเบีย ไม่น่าจะเอาด้วย ทั้งในขณะเดียวกันนะคะ ก็มี ในฝั่งของสื่ออาหรับเหมือนกัน บอกว่าสงสัยว่ามีการเคลื่อนไหวชายแดนของที่ติดกับซาอุกับ ยู เอ อี แต่รายงานหลักยังไม่มี ดังนั้น พฤติกรรมการยกพลขึ้นบกยังไม่เกิดขึ้นภาคพื้นดินนะคะ ทางบก แต่การโจมตีทางอากาศและทางทะเลลุยกันเดือด ทางอากาศเนี่ยสหรัฐยังเป็นหลัก เพราะว่าส่งบินรบทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักรส่งบินรบมาโจมตีเยเมนทุกวันมีความเสียหาย มีพลเรือนทหารเสียชีวิต มีข่าวด้วยว่าพี่ชายของผู้นำฮูตี ซึ่งเป็นทหารในกองทัพเยเมนนะคะ เสียชีวิตด้วย แต่ล่าสุดก็มีรายงานนะคะ ว่าเยเมนสอยบินรบสหรัฐไปได้หนึ่งลำ พรุ่งนี้น่าจะมีรายละเอียดว่าลำไหนชื่ออะไร ตกที่ไหน เมื่อแนวรบในทะเลแดงไม่เป็นไปตามคาดของทรัมป์ กดเยเมนไม่อยู่นะคะ มิหนำซ้ำยังสามารถโจมตีกลับในเรือขนบินรบของสหรัฐ และโจมตีอิสราเอลด้วย ประสานกับกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ โอกาสที่ทรัมป์จะเซอร์ไพรส์ทุกคน ด้วยการถล่มอิหร่านและเยเมน ซึ่งตอนนี้ถือว่าแกร่งที่สุดนะคะในบรรดาแนวร่วมต่อต้าน สหรัฐอาจเชื่อว่าตอนนี้กดฮิสบุลลอฮ์ได้อยู่แล้วคุมเลบานอนได้ ฮามาสยังไงก็เสียเปรียบอิสราเอลเพราะไม่มีบินรบ ใช้กลยุทธ์ หน่วยย่อยหรือ กลยุทธ์กองโจรก็ยืดเยื้อต่อไป แต่ยังไม่เบ็ดเสร็จ เพราะว่าอิสราเอลเหนือกว่าในแนวรบทางอากาศเหนือกว่าฮามาสอยู่แล้ว ถ้าอิสราเอลออกหน้าโจมตีอิหร่าน น่าจะโดนสวนกลับอ่วมแน่นอน ทรัมป์จึงส่งซิกว่า จะทำเหมือน สี่ห้า ปีก่อน สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ สังหารแม่ทัพคุดลอยนวลมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็กดดันเอ่อคว่ำบาตรอิหร่านหนักอีก ทรัมป์บอกว่าจะทำเหมือนสี่ปีก่อน งานนี้อาจเล่นใหญ่นะคะ ฝ่ายวิเคราะห์ของสายอาหรับเขากังวลว่าการลอบสังหารผู้นำเป็นหนทางหนึ่งซึ่งมองข้ามไม่ได้เพราะทรัมป์ทำมาแล้วอีกทางหนึ่งอาจเป็นดังที่กูรูของสหรัฐเตือนมาว่าทรัมป์อาจจะใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์ปิดจ็อบอิหร่านและเยเมนเพื่อคืนความยิ่งใหญ่ให้สหรัฐและอิสราเอลมาลุ้นกันค่ะว่าถ้าทรัมป์ยิงนิวเคลียร์ใส่อิหร่านทั้งอิหร่านและพันธมิตรโลกหลายขั้วจะตอบโต้อย่างไรโดยเฉพาะ รัสเซียก็ลงนามพันธมิตรยุทธศาสตร์ครอบคลุม ยี่สิบ ปีกับอิหร่านเชียวนะคะจะปล่อยอิหร่านโดนสหรัฐโจมตีฝ่ายเดียวหรือจุดว่าไฟทั่วโลกที่ยังคุโชนอยู่จะปะทุแรงขึ้นกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ